เอาแล้วนะครับกลับมาพบแล้วกับ Five Nights at Freddy's นะไม่ได้มาหายไปเลยนะโอเคกลับมาแล้วมาเริ่มกันเลยเอา มาแล้ว night ที่3ครับคืนที่3เวลาเที่ยงคืนนะครับ เราจะมารอดจากร้านพิซซ่าไอหัวดวยเนี่ย มืดมืดค้างภาพเดี๋ยวนะโยม เดี๋ยว จานแป๊บนึงนะจาน ได้แล้วครับ แหม ยังอยู่ดีใช่ไหม
Hello, hello. Hey, you're doing great.
ฮัลโหล จ้า
Most people don't last this long.
ฮัลโหลจ้า
I mean, they usually move on to other things by now.
เขาบอกให้ระวังห้องนี้ ไว้อะนะไพเรตโฮปเนี่ย
I'm not implying that they died.
เขาบอกมันจะมี พลังงานบางอย่างนะ
That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time.
อาจารย์ โจโจ ยังอยู่ดี
Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea.
อย่า
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
ไม่ได้แดก หรอก ไอ้อย่าไม่ได้แดก
Go limp.
เฮ้ย
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
ขอโทษครับ พี่ อยู่ไหมเอ้ย มาหายแล้ว
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to
ใครวะ เป็ด
stuff a metal skeleton into you.
เป็ดใช่ ไหม
I wonder how that would work.
เป็ดนะเป็ด
Yeah, never mind.
เป็ดเฮ้ย เป็ด
Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
เป็ดมันอยู่ไหนวะ อุ้ยเป็ดเป็ดทำไมมึงเร็วจัง โอ้จีจีจังหวะเนี้ยอย่าเป็ดนะเป็ดเป็ดจ้า เป็ดโจโจกับกับ ชิบหายแล้วมึง เจอกูมึงอะ โอเค โอ้โห ไม่เบาไม่เบา ไม่เบาเลยนะครับสำหรับคนคนนี้ นั่น นั่นนั่นนั่นอ๋อยังอยู่ดี เป็ดไปยังวะ มาแล้วเว้ยเป็ด มานั่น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  เดะเดะ เดะเดะไม่เอานะไม่เอาไม่เอา อยู่ที่เดิมนะครับ มาอีกแล้วเหรอ ปิดจ้า เอา ไปแล้วเว้ย เป็ดยังอยู่ที่เดิมครับผม แล้วตอนนี้เพิ่งเป็นเวลาตีหนึ่งครับแบตแม่งใช้ไปครึ่งหนึ่งละมึง เดี๋ยวนะโยม เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะไปยัง เป็ดไปแล้วครับ โอเค ครับรอดแล้วครับ ขณะนี้เป็นเวลาตีสองนะครับผม เอาแล้วนะครับ แบตก็ใช้เกือบครึ่งเป็ดหายอีกแล้วอ่ะ เป็ดอยู่ไหนวะ เฮ้ย ข้างเดี๋ยว กูได้โอ้โห พี่เป็ด อย่านะครับ กูกลัวนะครับอย่านะครับ เอาละครับสองตัวยังอยู่ดีครับ อยู่ยงคงกระพัน พี่เป็ดกูมาแล้ว ดูห้องสองห้องนี้เลย เฮ้ยเป็ดอยู่ไหนวะ เป็ดกลับแล้วครับเป็ดกลับไปแล้ว เอาละครับผม ตีสามดิตีสามตีสามตีสาม เป็ดอยู่ไหนเป็ดยังอยู่ที่เดิมครับผมสองตัวยังคงเหมือนเดิม ชิบหาย เฮ้ยอย่านะ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ตีสามแล้วจ้าจังหวะนี้เฮ้ย เฮ้ย หลุดสองตัวว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วมึง เป็ดกระต่ายอยู่ห้องนี้พี่เป็ดเป็นอยู่ข้างห้องกูเลยเนี่ย พี่หมีกูโอ้โหพี่หมี ยังอยู่ที่เดิมครับสำหรับพี่เป็ดก็ยังอยู่ที่เดิมครับ พี่หมี เป็ดกระต่ายหมีเป็ดเอา หมีเอ้ยเป็ดหมีกระต่ายเดี๋ยว หมี อยู่ที่เดิม หมีมองหาพ่อมเหรอเดี๋ยวอย่า นะ โอ้โห อุ้ยมืด เดี๋ยวเราเวลาแม่งแค่โอ้โหเพิ่งตีสามเอง อุ้ยนายอีก2 ชั่วโมงแม่งอยู่ข้างแล้วมึง เฮียละ เดี๋ยว ห้องข้างยังไม่มาครับ ไปแล้วครับเปิดครับ พี่กระต่ายกูอยู่ไหนวะ กระต่ายอยู่ห้องนี้ หมีหาย หมีหายแล้ว ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้น นี่ เฮ้ยนั่นไงหมี อีหมี อีหมี หมีอยู่ห้องนู้น กระต่ายละเดี๋ยว อย่าเป็ดเป็ดอย่าเป็ดเดี๋ยวเป็ดนะ กระต่ายอยู่ห้องนี้ครับ หมีอยู่ตรงนู้น เป็ด เป็ดกระต่าย อีก2 ชั่วโมงเฮ้ยหาย หายวะ หายวะ ไปไหนวะ ชิบหายแล้วมึง คืออ่ะโอ้โห ไป ยังอยู่ครับ ยังคงอยู่นะครับหมียังอยู่ที่เดิมหมีเป็นบอสใหญ่ใช่ไหมกูเดาได้เดาเลยจังหวะนี้ไอ้เหี้ยอีก2 ชั่วโมงมึงโอ้ ไฟกูจะพอไหมเนี่ย ไปเถอะนะ ทำไมพี่กดดันผมจังวะ พี่ครับ ออกไปเถอะนะจริงๆขอร้องหลายเพลงเลย คือถ้าพี่ไม่ออกไปแล้วผมจะแบบ มันก็เป็นอย่างนี้ไงนะเฮ้ยอย่านะมึงอย่านะถอยออกก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว คือแม่งอยู่สองข้างข้างๆกูเลยไง นี่มันเพิ่งตี 4ตี 5 6 โมง หมีไงเอาแล้วคุณโดนหมีเล่นแน่นอนหมีอ่ะหมีเฮ้ยเดี๋ยว ลาก่อนนะท่านผู้ชมเฮ้ยยิบหายแล้ว อู้ ไม่นะ มืดทั้งห้องละมึง ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ แล้วไงต่อ พอแค่นี้ก่อนได้ไหมกลับมาใหม่ได้ปะ ครั้งหน้าแล้วกันนะ ก็ <laughs> part นี้ก็ โอ้ความล้มเหลวนะครับก็เดี๋ยวไว้พบ part ใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ